สวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้เอมีกำไลเหล็กไหลนะคะ ของหลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินมาแบ่งปันกันนะคะ กำไลเหล็กไหลนะคะกำไลเหล็กไหลตัวนี้จะมียันทุกเม็ดเลยนะคะ มียันแบบนี้นะคะ ยันประจำตัวของหลวงปู่นะคะ แล้วก็จะมีลันเลข มีลันเลขแล้วก็หมื่นหิน เลเซอร์ลันเลขหมื่นหินแล้วก็สอรอนะคะ ตรงนี้ เป็นช่วงรอยต่อนะคะ มีสอรอ สอรอแล้วก็หมื่นหินเห็นไหมคะ มันสะท้อนนิดนึงเนาะ หมื่นหิน สอรอ แล้วก็เม็ดนี้มีลันเลขนะคะ มีลันเลข อ่าเป็นยางยืดนะคะ เป็นยางยืดแบบนี้ออกที่พระธาตุหมื่นหินนะคะ ออกที่พระธาตุหมื่นหิน รายการนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท วันนี้มาอัปเดตข้อมือนะคะ อัปเดตข้อมือให้พี่ๆได้ชมกัน เผื่อใครกำลังรอข้อมืออยู่นะคะ ส่วนรายการนี้ก็ออกที่พระธาตุหมื่นหินเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่ากำไลข้อมืออ่าปี่เซียะนะคะ เป็นยางยืดเหมือนกันนะคะ เป็นยางยืดเหมือนกัน รายการนี้มีปี่เซียะตรงนี้นะคะ เป็นแล้วก็เป็นภาษาจีนคำมงคลของจีนทั้งนั้นเลยนะคะที่ ที่อยู่ตรงนี้เนาะรายการนี้แบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแต่ละรอบเนี่ยบางครั้งแต่ละรายการเนี่ยได้ราคามาไม่เหมือนกันนะคะ ก็แจ้งตรงนี้ด้วยเนาะขึ้นอยู่กับต้นทุนเนาะแล้วก็ต่อไปนี่เลยเกี้ยวเงินเกี้ยวทองนะคะ กำไลกำไล กำไลใส่ข้างขวา นะคะเกี่ยวกับค้าขายเนาะ อ่าค้าขายดีนะคะมีกำไล รายการนี้นะคะปรับเล็กใหญ่ได้บีบเข้าขยายออกได้หมดเลยนะคะไม่ต้องห่วงว่าข้อมือเล็กข้อมือใหญ่จะใส่ไม่ได้นะคะใส่ได้หมดทุกไซส์เลยเนาะ อ่าเกี้ยวเงินเกี้ยวทองห้าร้อยบาทเท่านั้น หน้าเกี้ยวนะคะ <laughs> ที่เรียกเกี้ยวเงินเกี้ยวทองเนี่ยหน้าเกี้ยวเนาะ นี่รายการนี้ยิ่งสวย สีทองยิ่งสวยนะคะเพราะว่าสีเขาจะตัดกับ ตรงนี้ที่มองเห็นเป็นสี คล้ายๆเพชรนะคะ เกี้ยวเงินเกี้ยวทองห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทค่ะวันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับกำไลนะคะเกี่ยวกับเครื่องรางของหลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินมานำเสนอกันเพียงแค่นี้นะคะ ใครที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะใครที่ไม่มีไลน์ก็โทรมาได้นะคะโทรมาได้ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ แต่ว่าถ้าแอดไลน์มาเนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพได้นะคะ เพราะว่าเอ๋จะส่งให้ดูทางไลน์ได้นะคะ ใครที่ไม่มีไลน์ก็ต้องไปย้อนดูที่ที่ช่องนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ ช่องเอ๋เรือนทอนะคะ ค่ะ วันนี้เอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ